ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kampangtai Channel ผมชื่อเด็กชายพัสกรปานน่วม และดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชชาภาเอื้องบาน รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้โรงเรียนของเราจัดกิจกรรมวันไหว้ครู ไปชมภาพบรรยากาศพิธีไหว้ครูของโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ กำแพงสังคลักษ์วิทยา ไปกันเลยครับ
กิจกรรม พิธีไหว้ครู โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความเคารพครู ระลึกถึงบุญคุณของครู และความเป็นสิริมงคล ทั้งคณะครูและนักเรียน โดยวันไหว้ครูปีนี้ ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนทุกชั้นเรียนนั้นนำความคิดในเรื่องการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน และมีพืชผักสวนครัว ผักปลอดสารพิษ ไว้รับประทานร่วมกัน และมีความยั่งยืน โดยมีการนำพืชผักสวนครัว พร้อมด้วยดอกไม้ที่ใช้ไหว้ครู ด้วยดอกเข็ม หญ้าแพรก ดอกมะเขือ และข้าวตอก มาตกแต่งในพานไหว้ครูให้สวยงาม และมีความหมายตามประเพณีไหว้ครู และนำไปปลูกในแปลงเกษตรของโรงเรียน
ดอกไม้ที่ใช้ในการไหว้ครู จะใช้ดอกไม้หลักสี่อย่าง หนึ่ง หญ้าแพรก สื่อถึงขอให้เรียนได้เร็วเหมือนหญ้าแพรก ที่โตได้เร็วและทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่อการเหยียบย่ำ ซึ่งเปรียบเสมือนคำดุด่าของครูบาอาจารย์ สอง ดอกเข็ม สื่อถึงขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลม เหมือนชื่อของดอกเข็ม สาม ดอกมะเขือ สื่อถึงการเปรียบเทียบว่ามะเขือนั้นจะคว่ำดอกลงเสมอเมื่อจะออกลูก แสดงถึงนักเรียนที่จะเรียนให้ได้ผลดีนั้น ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนสุภาพเรียบร้อย เหมือนมะเขือที่โน้มลง สี่ ข้าวตอก เนื่องจากข้าวตอกเกิดจากข้าวเปลือกที่คั่วด้วยไฟอ่อนๆ ให้ร้อนเสมอกันจนถึงจุดหนึ่งที่เนื้อข้างในขยายออก จนดันเปลือกให้แยกออกจากกัน ได้ข้าวสีขาวที่ขยายเม็ดออกบาน ซึ่งสามารถนำไปประกอบพิธีกรรม หรือทำขนมต่างๆได้ ดังนั้นข้าวตอกจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย หากใครสามารถทำตามกฎระเบียบ เอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของตัวเองได้ ก็จะเหมือนข้าวตอกสีขาวที่ถูกคั่วออกจากข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทาน ความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู